าท คือ เสียเงินไป 209 บาท แต่สิ่งที่ได้คือมันคุ้มมาก ทุกคนน้ำยาซักผ้า 12 ถุง 209 บาท มันสุกมาก ทุกคน 209 บาทคือได้หมดนี่ แล้วถุงใหญ่มาก คุ้มมาก โอ้ใช้กี่เดือนเนี่ย 209 บาท มาค่ะทุกคน